อ่ะโอเคเทน้ำใส่
พ่อนิดเดียวอ่ะ
หมดเลยเทหมดเลย อ่า เยี่ยม แป๊บนึงแป๊บนึง
อีกอีกอันนึงอะไรมา
กินเคี้ยวก่อนเคี้ยวหมดปากเคี้ยวหมดปากเดี๋ยวเทนะ อ่า
อีกบ้าง
เชฟอะไรเนี่ย
จะแตก
เชฟอะไรนะ
จะแตก
มองกล้องเลย เชฟอะไร
จะแตก
เคี้ยวมาก่อนดิ อ๋อ
แล้วจะไม่รู้พอยังไม่พอ
เอาหมดเลยโอเคจบ วันนี้ต้มยำ
มันจะคว้าหมู
ต้มยำปลา
ไม่ลำยา
ต้มยำปลาใช่ไหม
นี่มีปลาด้วย
เออมีปลาด้วย
มีปลามีเนื้อด้วย
เออ อะไรนะ
มันเป็นรูๆอ่ะพ่อ
อ๋อน้ำมันเดือดไง เชฟอะไร
จะแตก
วันนี้เมนูอะไร
เมนูอะไรไม่รู้
ต้มยำ
เมนูต้มยำปลา
ปลาอะไร
ปลาไม่รู้
ปลากระพง
ปลากระพง
<laughs>
วันนี้เหรอปลากระพง
ใช่ใช่ <coughs> วันนี้เชฟทำอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะ
กิน
กินนะกินนะโอเคแป๊บนึงเออ
กิน กิน หยิบใส่อ่ะ
เอาหยิบใส่เลย
พริก
อืม
มาพ่อมาไม่กินพริก
อะไรนะ
มามาไม่กินพริก
ทำไมอ่ะ
มากลัวเผ็ด
ทำไมต้องกลัว
กลัวเผ็ดเด้อ
เออใส่ไปเลยใส่ไปเลย
มีพริกลอยด้วยพ่อ
ฮะ
พริกมันลอยอยู่
เลยกำมือเลยกำกำไปเลย อ่าใส่ไป ไป
ว่าพริกสีส้มพริกสีส้ม
อืม อืมอืม
ว่ามันมีมันมีพริกสีส้มด้วยอ่ะ
มีสิ
ทำไมบ่
ก็มันมีหลายสีมีสีเขียวสีแดง
สีเขียวเลย
สีเขียวไม่ได้เอามาเอาสีแดงมา
ทำไม สีแดงกับสีส้มบ่
ใช่
หรอนะ
ก็รีบใส่สิรีบใส่อ่า ใส่
พ่อพ่อ
ข่า
พ่อพ่อพ่อต้องต้องต้องยกเหรอพ่อ
ไม่ไม่ไม่อย่ายกเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ อ่าโอเคเยี่ยม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
มีพริกไหมมีพริกอีกอ่ะ
อันไหน
เนี่ย
ข่า
ขาหมูอ่ะ
ข่าเฉยๆ ไม่ใช่ข่าหมู
พ่อ
พริกแห้ง
พ่อพ่อ
พริกแห้ง
พ่อ พ่อ
อะไร
พ่อขาหมูไปแบบหนึ่งกับพ่อ
ใช่
พริกแห้งทำไมพริกมันแห้ง
พริกแห้งไง
ทำไมมันแห้งอะพ่อ
ก็ไปตากแดดครับ
เออมันตากแดดมา
ใช่
มีมีใบมะกรูดด้วย
มะกรูดใช่เก่งมากจำใบมะกรูดด้วย
ใบมะกรูด
ใส่ไป ใส่ไป
นี่ ไอ้พริกอะไรนะ
พริกแห้ง
พริกแห้งไอ้ก็พริกแห้งไอ้ก็พริกแห้งเหมือนกัน
ใช่
เพราะว่าว่าไอ้นี่มันไม่แห้งอ่ะ เพราะว่านี่ทำไมนี่มันไม่แห้งอ่ะ
ไม่แห้งสิ
ทำไมวะ
ใส่ไปถึงไหนแล้ว
ทำไมมันไปมะกรูดเหรอ
ใช่ อืม
เอ้ยมะกรูดลอยแก้ว
<coughs> นี่น่าอร่อยมากเลยแหละ ใช่ไหม
ใช่
ท่าทางจะอร่อยแน่เลย ใช่ป่ะ
ใช่
ใส่อะไรบ้างเนี่ย
ใส่ใบมะกรูดด้วย
ใส่อะไรอีก
ไม่ไม่มีไม่มีพริกแห้งแล้วมีพริกแห้ง
เออ
ใช่ พริกแห้งอยู่นี่
อืม
ว่าน้ำมันละลายแล้ว
อะไรนะ
น้ำมันละลายแล้ว
ยังน้ำมันพุ่งอยู่ รอแป๊บหนึ่ง
เมื่อไหร่เมื่อไหร่มันจะหยุดอ่ะ
หอมไหม มันไม่หยุดหรอกให้มันเดือดอย่างนี้ก่อนหอมไหม
อืม
ดมหอมเอาหอมหอมไงดมไง
อืมหอมไหม
หอมไหม
หอม
หอมบ้างไหม
หอม ไม่อยากใส่เลย
แป๊บหนึ่งนะ
อยากใส่เลยอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
อยากใส่ป่ะ
รอแป๊บหนึ่ง
ไม่อยากใส่เลย
ให้มันเดือดก่อน
มันเดือดแล้ว
ฮะ
มันเดือดแล้ว
ยังไม่เดือดเลย อะไรนะ
มันพุ่งแล้ว
อะไรพุ่ง
น้ำเดือดไง
น้ำเดือดเหรอ่ะอ่ะน้ำถ้าน้ำเดือดแล้วใส่ปลาเลย
ใช่ แก้วดิครับ อะไรเดียนะ เอ้ย
<laughs>
มันหล่นนะพ่อ
ใส่ได้ไหม
มันได้หรือกันเลย
เอามือขวาจับสิมือถนัดเราอ่ะเออ นั่นแหละ ใส่ไป
ดม ว่าจะใส่เรียวมันพุ่งเหรอพ่อ
ใช่ใส่เร็วๆเลย อืมโอเค ต้มยำอะไรนะ
ต้มยำมันไม่รู้
ต้มยำปลา
ต้มยำปลา
อืมใส่เข้าไป ใส่เข้าไป คีบมาคีบมา นั่นแหละครับ
เฮ้ยนี่คืออะไร
นะ
นี่คืออะไรนะ
ปลาไงลูกหางปลา เออใส่เข้าไป
ว้าว
อืม
เราเรามีหางปลาด้วย
เออหัวปลา
เฮ้ยตาปลา
ใช่ อ่ะใส่เร็วใส่เร็วใส่เร็ว
ทำไมมันตายแล้วอะ
มันตายแล้วสิ
ทำไมบ่
ก็มันตายแล้วไง
ทำไมบ่
ใส่ไป
ว่าทำไมบ่
ก็เขาเขาฆ่าตายแล้วไง
ว่า
มาเร็วมาเร็วใส่มาเร็ว
ทำไมเขาตายแล้วอะ
อืมเขาฆ่าตายแล้ว
ทำไมมันไม่อ้าปากอะ
ใช่ไม่อ้าปากแล้ว
เพราะว่าเขาตายอะ
ใช่
ทำไมมันตายอะ ค่ะพ่อ
อืม ใส่เลยใส่เร็วใส่เร็ว ปลาจะสุกแล้วใส่เร็ว
นี่คือตามันอยู่หรอป่ะ
ใช่ ใส่เลย ใส่เลยนั่นแหละ ใส่มาเลยใส่มาเลย โอเคเยี่ยม หมดแล้ว อ่ะ นี่อะไร
เกลือ
อ่ะใส่เกลือใส่เกลือ
ไม่ไม่ได้เตรียมไม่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 ถือเอง
อ่ะถือเองใส่ดูให้ อ๋อโอเค
ไม่ปิดเอง
อ่ะปิดเอง ปิดแล้ว อ่าเยี่ยม อ่านี่มาเราใส่
ใส่ใส่ผง
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลยังไม่ได้ตัดเองว่าตั้งไว้นะ
เออ
ว่าตั้งไว้ที่
เอาใส่น้ำตาล
แล้วไปเป็น รูปป้ายอ่ะ
เออไปที่ลูกที่ตัก ใส่ไว้ จึ๊บอ่าใส่อีก ปึ๊บโอเค ใส่อีก โอเคเอาอีกช้อนหนึ่ง ใส่อีก โอเคพอเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ใส่น้องใส่อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ใส่อ่ะ
แป๊บนึง อะไรใส่อะไร
ใส่น้ำปลา
โอเคใส่เลยครับ
เอ
บีบเลยบีบเลย บีบเลย เออบีบเลย โอเคเยี่ยมครับขอบคุณครับเย่เด้อหอมไหม
หอม
หอมไหม
หอมไอ้ภูเขาเลย ภูเขาเลย คุณครู thank you teacher
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
เยี่ยมครับ
โอเค เสร็จแล้วไปไหน
เยี่ยมกัน
ไปไหนนะ
เราจะได้วัน
กินข้าวกัน โอเค บ๊ายบายก่อนเลย
ไปบุย
บ๊ายบายครับ
ไปบุย
บ๊ายบาย
ไปบุย ไปบุย
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ห้าบาท
อะไรห้าบาท ยิ้มหวานก่อน โอเค หอมไหม
หอมเลย
หอมเลยนะ ทำไงหอมอ่ะ
หืมหอมอ่ะ
หอมใช่ไหม โอเค เจอกันครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย